นี่คือเพื่อนคนแรกในชีวิตแย้ที่มีผัวเป็นคนผิวสี Oh my god วันนี้นะคะนิโคจะมา turn แย้ให้ไปสู่สายฝอที่ผู้ชายชอบ
อ๋อ yes เก่งมากค่ะห้าต่อสิบนะ เห็นนะ
แล้วสวัสดีค่ะ
ไป สวัสดีค่ะ
อะไรหายแล้วคะ หยอก
โดนล้อตลอดเลยอ่ะ เรื่องสำเนียงอ่ะไม่ไหวอ่ะ
เออ ก็ช่วยไม่ได้อ่ะ ก็ไปเติบโตที่ แอล เอ มาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนิโคมาจาก แอล เอ นิโคอยู่ แอล เอความจริง
เออ
ห้า ปีนะ คือนิโคโตที่นี่ แต่ว่าเรียนอินเตอร์มาตลอด
พี่นิโคเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ดังมากในสหรัฐอเมริกา แต่นางเป็นคนไทยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ใช่ ดูไม่ออกเหรอ
โอ๊ยเธอบอกสักขนาดนี้ใครจะดูออก พี่นิโคแนะนำหน่อยว่าทำไมวันวันนี้ถึงแบบเรามาเจอได้ยังไง
คือเจอสาวสวยคนนี้นะคะ จาก Instagram obviously แล้วก็แบบ oh my god love มาก ก็เลยติดต่อมาว่าแบบเรามาทำอะไรสนุกสนุกให้ผู้หญิงกันดีไหม
เออเราก็ต้องมาสร้างคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ ซึ่งวันนี้สิ่งที่เราจะคุยกันและเป็นที่เซอร์ไพรส์ของแยมาก นี่คือเพื่อนคนแรกในชีวิตแย้ที่มีผัวเป็นคนผิวสี Oh my god
ไม่ไม่ไม่ใช่ผิวสีจากแบบ
ขอภาพประกอบ
อุ้ยขอว่า
เปิดจ้ะแม่
ฉันจะตายเดี๋ยวเปิด Google ให้ได้ไหมอ่ะ
โอ้ยต้องเปิด Google แสดงว่าผัวเป็นคนมีชื่อเสียง
อ่าใช่ มา นิดนึงแต่ว่าถ้าถ้าใครเป็นแฟนแบบ
ยังไง บาสเกตบอล
บาสเกตบอลใช่
เขาเป็นนักบาสเกตบอลเหรอ ต้องสูงมาก
สูงสูง
ไอ้สูงก็ไม่อะไรอะจุก จุกไหม
อายทุกคนนิดนึง
คือเราก็รู้ๆกันอยู่เนาะฝรั่ง
ว่า
แล้วแบบยิ่งถ้าเป็นคนแบบผิวสีหน่อยเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เขาจะแบบระดับนี้
ระดับนู้นเลยอ่ะโอ้โห
อยากรู้ว่าไม่เคยเห็นไม่เคยลอง
อันนี้รูปเก่าอันนี้รูปเก่า
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะ insert ไว้เชี่ยสูงมา
สูงมากสูง
กแล้วไม่ถึงคอแล้วคะเนี่ย
ถึงแบบหัวนมเขาอะเราหันไปก็เจอหัวนมเขาละ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเวลาไม่แบบโอ้สูงขนาดนี้คือมันต้องมันก็ต้องตามตัวปะหรือว่าอันนี้เขาเท่าคนไทย
อ๋อ นะ
หยอกหยอก
ห้าปีอะห้าปีอะคงไม่ใช่เท่าคนไทยหรอก
โอ้แย้เนี่ยชาติเนี้ยคงไม่มีทางที่จะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติที่
ทำไมอะ
very big ขนาดนั้นอยู่แล้ว คือเอาจริงป่ะกับคนไทยอ่ะ ถ้าเกิดใครสูงเกินร้อยแปดสิบยังไม่อยากเป็นแฟนเลย มันจุก มันจุกแล้วมันแบบ
เฮ้ยแต่บางทีสูงก็ไม่ได้แปลว่ามันจะ
ไม่เรามันไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ไม่จุกหรออยากรู้
เฮ้ยเราเป็นผู้หญิงเราต้องทนให้ได้
จริงปะ
เราต้องทนให้ได้เราต้อง
เรียกว่าทนเลยแสดงว่าเจ็บและจุกนะ
ไม่เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าถ้าเราทนไม่ได้มันต้องมีผู้หญิงคนอื่นที่ทนได้เว้ยแล้วเขาก็จะไปหาคนนั้นอันนี้นิโค้รู้แล้วยิ่งถ้ารวยแล้วมีชื่อเสียงก็แบบไปไกลอะ
โอ้ โอ ย เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูว่าทำไมพี่นิโคถึงแบบเป็นที่หมายตาต้องใจของหนุ่มที่มีชื่อเสียงและเป็นชาวต่างชาติได้มากขนาดนั้น โอเค ไปดูกัน และนี่คือความแตกต่างของสเปคผู้ชายไทยและสเปคสายฝอนะคะ ขอดูก้นหน่อยฮะ เอาจริงอันเนี้ยทำปะ
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำอันนี้นิโคบิวมาเป็นแบบเป็นปีนะ
ก็คือได้มาด้วยการออกกำลังกาย
ใช่
ไปยิมบ่อยแค่ไหน
นิโคโชคดีที่แบบกลับมาเมืองไทยอะแล้วพี่ชายเขาเหมือนกับเป็นคนที่แบบเล่นกล้ามอยู่แล้วเขาก็เลยสร้างยิมไว้ที่บ้านเป็นตึกยิมแล้วก็แบบนิโคมี
อืม
input แบบในการเลือกเครื่องด้วยเพราะนิโคจะเอาเครื่องที่เน้นตูดและขาเยอะๆเลยเพราะเป็นคนที่ชอบเล่นอยู่แล้ว
อย่างนั้นวันนี้นะคะนิโคจะมา turn แย้ให้ไปสู่สายฝอที่ผู้ชายชอบ
อ๋อ yes
มาดูดีกว่าว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า
ไป
นอกเหนือจากนางเป็น influ แล้วนะคะ นางก็ยังขายของด้วยอุปกรณ์ออกกำลังกายของนางแบรนด์อะไร
แบรนด์ Vibing Co อันนี้นิโคคิดขึ้นมาเองแล้วตั้งขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับแบรนด์นี้มันจะเป็นอะไรที่แบบ high vibe ทำให้คนร่าเริงทำให้คนมีความสุขทำให้คนสวย
อื
แล้วก็ทำให้ไลฟ์สไตล์เราดีขึ้นค่ะ
ม อันนี้คือพัดนั่นเองนะคะทำให้แบบเวลาอยู่เมืองไทยแล้วไม่ร้อน
เล่นไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่จะมา เวลานางไปเพจเข้าใจแล้วทำไมแบบทำไมฝรั่งชอบอะแล้วดูแย้นี่แบบ
ร้อน
ไหนนิโคร้อน อ่ะสอนหน่อยว่ามันมีอะไรบ้างในถุงนี้
โอเค ในถุงนี้นะคะ แบรนด์อันนี้เป็นแบรนด์ที่หนักมาก เพราะว่าปกติแบรนด์ที่แบบมันเป็นยางๆอ่ะหนึ่งคือมันขาดง่าย และอันที่สองอ่ะมันชอบสลิปเวลาเราใส่อ่ะ อันนี้ข้างหลังมันจะมี rubber นิดนึงใช่ไหมทำให้มันไม่ลื่นลง
อืม
การที่มันเป็นผ้ามันทำให้มันหนักมากๆ เดี๋ยวลองเราลองเล่นกันดูนะ
ได้
ใส่ใส่ขึ้นมาเหนือหัวเข่าแล้วลองเข่าตัวเอง โอเค
อ่ะแล้วไงต่อ
ลอง squat ดูนะคะ เอาเท้าตรง ลอง squat ลงไปก่อน
เท้าตรง
เอาตูดไปข้างหลัง แล้วก็พอถึงข้างล่างตรงเนี้ยดึงเข่าอะแยกกันออกนิดนึง
โอ้ย
ฟิวมากมาก
โอ้ ยมัน feel ขึ้นเยอะมากเว้ยคือปกติ squat ธรรมดาทำไม่ได้แบบนี้
ใช่ ไม่แล้วปกติอะถ้า squat โดยไม่มี band มันจะไปหน้าขา ความจริงอะถ้าเราเป็นผู้หญิงนะเราจะไม่ค่อยอยากให้หน้าขาเราใหญ่
ใช่ใช่มันเหมือนนักบอลแล้วนี่มันจะไปใหญ่ตรงไหนบ้าง
แรงใช่ไหม ใหญ่ที่ตูดอย่างเดียวเลย เพราะว่าการที่เราดึงออกอะมันไปโฟกัสกล้ามเนื้อตรงตูด เออตูดไปข้างหลัง
โอ้ย feel มาก
ดึงออกดึงเขาออก
ดึงอยู่ดึงสุด
เออนั่นแหละ
กูดึงสุดแล้วกูได้แค่นี้ โอ้ย
เก่งมาก
ตรงนี้มันช่วยได้เยอะเลยนะเพราะปกติเดี๋ยวนะเดี๋ยวแยก squat ธรรมดา
ไอ้งานนี่ขนาดคือแบบยูแบบยืนนะขากว้างกว่าเมื่อกี้ยังไม่ feel เท่าเลย
อันนี้เฉยๆแต่ว่าพอใส่อันนี้ไปคือลองจ้าหนึ่ง โอ้ยเหนื่อยนะยังไม่ทันเริ่มทำหนึ่งสองสาม
ใช่ค่ะ
เชี่ยเชี่ยบอกมาดึงสุดโอ้ย
ดึงเข่าออกดึงเข่าออกเออนั่นแหละขึ้น
โห
เก่งมาก
ทำกี่ครั้ง
นิโคลชอบทำอย่างน้อยสิบครั้งสามเซต
โอ้ยแม่ทำให้ดูหน่อย
ได้ค่ะ
เหนื่อยแล้วโอ้
เราจะมาทำกันสิบครั้งนะคะเท้าและเข่าหันไปข้างหน้านะคะ
เออ
ไม่เอาไม่ดึงออกอย่างนี้นะ
อืม
เราก็จะค่อยลงตูดไปข้างหลังหันข้างให้ดู เราค่อยขึ้น
อืม
แล้วก็บีบขึ้น
อืม
แล้วค่อยลง สอง ทำไปพร้อมกันที่บ้านได้นะ ครั้งสุดท้ายนะ ตอนนี้มาครั้งสุดท้ายพอดีเลย
ครั้งสุดท้ายเสร็จแล้วค่ะ ครบหนึ่งเซต โอเค
ครบหนึ่งเซตใช่
อ่ะแล้วนอกเหนือจากการ squat แล้วไอ้เจ้า band เนี้ยมันทำอะไรได้อีก
โอเคเราจะมาเล่นแผ่นนี้กัน
โอเค
อันนี้โฟกัสตรงๆเลยนะข้างข้างๆสะโพก
ตรงตรงนี้
ที่ทุกคนอยากให้ให้ดูสะโพกใช
ให้มันผายออก่ อุ้ยไม่ต้องไปผ่าตัดใส่ซิลิโคน
no ไม่ต้องเราใช้แค่แผ่นเดียวก่อนขาที่เราวางไว้บนแผ่นอะเราจะสไลด์ออกไอ้ขานี่อยู่กับที่นะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวยับผิดนะ
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย ขึ้นค่ะ
พี่นิโคคือเหงื่อออกแล้ว
เหงื่อออกแล้วเหงื่อออกแล้ว
คือมันช่วยทำให้การออกกำลังกายมัน hardcore ขึ้นอะ
มัน hardcore มากคือถึงแม้ว่านิโคแบบออกกำลังกายเองอะเยอะเท่าไหร่นะพอใช้สองตัวนี้ปุ๊บนะโคแข็งแรงมาก
จากคนออกกว่าจะปั้นตูดปั้นเอวได้สักแบบปีหนึ่งอะแต่อันนี้อาจจะเหลือแค่หกเดือน
ใช่ อ่ะ
อ่ะท่านี้แล้วมีท่าไหนอีก
อันนี้มาเล่นหน้าท้องกันไหมโอเค
เล่นหน้าท้องเหรอเต้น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 เล่นไม่รู้เรื่อง
โอเคเราจะมานั่งกันคือ
เฮ้ย
เราจะสไลด์อันนี้ออกไปข้างๆเก่งตรงนี้ขึ้นมา
นั่งพับเพียบก็ออกกำลังกายได้เว้ย
ได้ เวลาไปวัดไปอะไร
เอาแล้วก็ทำท่านี้แล้วก็พกอันนี้ไปด้วยนะคะก่อนที่ก่อนที่เราจะกรวดน้ำเล่นเล่นไม่รู้เรื่อง
ใช่เราก็ ใช่
เฮ้ยมันดีว่ะ
ดีปะดีไหม
ฟิลมาก
ก็คือเวลาเราเล่นหน้าท้องอะถ้าเราเล่น weight ที่หนักเกินไปอะมันจะกลายเป็นเหมือนกับเรากำลังสร้างกล้ามเนื้อให้มันใหญ่ขึ้นทันทีเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเอวอะคนที่เล่นแล้วเขาใช้ weight หนักๆเล่นเอวอะเอวเขาจะหนาๆมันจะไม่ได้เข้าไปอย่างนี้เพราะฉะนั้น
แต่ตัวนี้คือทำให้เอวคอดป่ะ
ใช่เพราะว่า มันเป็น weight ที่มันไม่มี weight แล้วก็การที่มันไม่มี weight มันไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อให้ใหญ่มันแค่สร้างกล้ามเนื้อให้โทน
อ๋อ
ใช่ ชอบไหม
ดีมากเลยอ่ะมันแบบมันอรรถประโยชน์มันสูง
ใช่เราทำมันดูง่ายนะ
เราไม่ทรมานเท่าไหร่แต่แต่ฟิลนะแต่เกรงนะ
ไม่ทรมานเท่าไหร่ มันมันโฟกัสไปที่เอวอย่างเดียวเลย
ต่อไปมีท่าไหนอีก
โอเคเราจะเล่นหน้าท้องกันต่อนะเราจะนอนเหมือนเรา sit up นะคะแล้วเวลาเราดึงตัวขึ้นนะ
ฮะ
เราจะดึง เราจะดึงส้นเท้าเข้ามาหากัน
อ่าฮะ คือปกติเวลาเราซิทอัพอะเราจะต้องยกลำตัวขึ้นมาสูงแล้วเราก็บางทีถ้าโฟกัสผิดจุดอะปวดคอเอยอะไรเอยเจ็บหลัง
ใช่ ปวดคอใช่ แล้วเราจะไม่ค่อยได้ท้องล่างรู้ป่ะ
อืม
ถ้าเวลาเราได้ movement อันเนี้ยมันเหมือนกับมันฝืนให้เราทำท้องล่างด้วยอะ
เออเออมีท่าไหนอีก
เอ่อเล่นท่าตูดกันไหมโอเค
ได้ ตูดต่อไม่รอดแล้วนะ
ตูดต่อค่ะแต่ว่าเราก็ยังจะนอนกันอยู่นะ
อ่ะได้
โอเคอันนี้ได้ทั้งตูดและได้ทั้งหลังขา
อ่ะ
โอเค
ดูฮะ
ส้นเท้าเหมือนเดิมนะ
ครับ
เราจะ ดึงสะโพกขึ้นนะคะ
ครับ
เราก็ดึงเท้าเข้า ค้างไว้อยู่ข้างบนอะตรงเนี้ยบีบแล้วมันจะรู้สึกมากเลย หลังขาแบบ burn จริงๆลองทำดู
ครับ นี่เหรอ
ใช่นั่นแหละ
โอ้พี่นิโคแข็งแรงมาก
สอง
เออ
เก่งมาก
เอออ่ะมีท่าไหนอีก
อ่ะขึ้นมา
โอเคยังมีอีก
เราอยากอยากจะใส่แบนนะให้มันสุดๆไปเลยนะ
ไปเอาให้สุด
โอเคเอาให้สุดค่ะ
อ่ะแม่
เมื่อกี้ที่เราทำข้างๆอ่ะ
อืม
มันคือ side lunge อันนี้นิโคอยากจะให้ทำ lunge ไปข้างหลัง แล้วเฉียงไปข้างหลัง เฉียงไปข้างหลังตรงไปข้างหลังตรงๆก่อนนะคะ
อือหือ
โอ้สไลด์ไป
โอ้โห
สไลด์ไปสไลด์ไป
มันจะดีดจิ๋มไหมอะ
ลงไปข้างหลังก่อน
เฮ้ยมันช่วยไปมากเลยว่ะ
feel ป่ะ
ดีมากเลย
นี่คือสอง เก่งมากค่ะข้างละสิบนะ เห็นนะ
โอเคนี่เราออกกำลังกายกันจนแย้จะได้ผัวฝรั่งแล้วนะคะแต่ก่อนที่แย้จะมีผัวฝรั่งเนี่ยรบกวนพี่นิโคช่วยแนะนำหน่อยว่าวิธีการมัดใจแบบผู้ชายฝรั่งอ่ะเขาชอบผู้หญิงแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ผู้ชายฝรั่งนะที่นิโคลแบบมีประสบการณ์มาอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบความที่เราไม่ต้องการเขา
เออ เหรอเชิดเชิดเลิศเลิศอย่างงี้
ใช่ ใช่
อ่า
คือมันต้องมีความแบบมีความเป็นผู้หญิงของเราที่เราแบบเขาอยากอยู่ด้วยแต่ว่าเราไม่ได้ทำตัวให้เราว่างเสมอกับเขาอะโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้ชายอย่างแบบเหมือนกับแฟนนิโคลอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ที่แบบเขามีมีฐานะนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
มีชื่อเสียงมีฐานะอยู่แล้ว
คือเขาจะเห็นคุณค่าของเราอะในการที่เรามีชีวิตของตัวเองเราเราไม่ได้พึ่งเขามากเกินไป
อืม อืมแล้วอย่างนี้ดีนะเพราะว่าเราอะสามารถที่จะเอาเวลาที่จะไปตามเขาอะไปวิ่งไล่ตามผู้ชายเนี่ยมาพัฒนาตัวเองได้ได้เยอะเลยใช่ไหมมีอะไรจะฝากกับคนดูอีกบ้าง
เยอะมากใช่ ก็อยากให้ทุกคนน่ะช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาโควิดอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนมาหันมาโฟกัสเรื่องสุขภาพของตัวเองไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายหรือสุขภาพจิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเอง happy แล้วก็ทำใช่ทำเพื่อทำเพื่อตัวเองเยอะ
ทำเพื่อตัวเอง เออถ้าทำเพื่อตัวเองตัวเราก็จะมีคุณค่าขึ้นมาเรื่อยๆพอมีคุณค่าปุ๊บเนี่ยบางทีผู้ชายก็เดินเข้ามาหาเองเลยเด้อเดินมาให้บัวเลย
ๆใช่ค่ะ ใช่ ไม่ต้องไปวิ่งไล่เขา อย่างนี้เลยเหรอ
มาเลยมาบัวมา
มาเลยอย่างนี้เลยค่ะ
มาบัวของพี่ ล้อเล่นอ่ะโอเคยายคิดว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเราต้องเจอแน่นอนเพราะว่าแย้คิดไว้ในใจแล้วเนื่องจากว่าพี่นิโคคือแม่งโคตรฝ่อฝ่อมากและในขณะที่ไอ้นี่ก็แบบว่าไทยมากบ้าไม่ได้น่ากลัวแบบเนี้ยดีก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันไหนอ่ะจะมาสลับแต่งหน้ากัน
แน่นอน ความน่ากลัวใช่ไหม โอเคได้เลยได้เลย
ได้ไหมแล้วก็แต่งเป็นแย้เป็นสายฝอแล้วแย้แต่งพี่นิโคเป็นแบบเกาหลีเลย
อ่ะ แปลงโฉมให้เป็นเคนโดให้ได้เลยค่ะ เอามา
ได้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้านะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่นิโคนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับฝาก
ขอบคุณนะคะ
Vibing co ด้วยนี่ของนางเองนะนี่อุปกรณ์มาครบมาเต็มอย่างเมื่อกี้ออกกำลังกายให้ดูเยอะแล้วคงไม่ต้องพูดซ้ำนะครับผมงั้นวันนี้เราสองคนนะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อ๋อร้อน
ร้อนค่ะ